ชัยมังคละมหาสิริมังคะเล หากเทพพร้อมอาคมเป็นบรมกุมพันกาเฝ้าอยู่ทากำบอน เขาอยู่คนทอนอีสานราชธานีเป็นเขาเน่าอยู่ที่อุดร คอนควงควงเขตเมืองสวรรค์สันฟ้า จาตุมหาราชิกาบอนทิพร้อม เป็นองค์จอมเท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่อันมีท้าวเวสสุวรรณเป็นใจเขา ผู้ข่าววายย่อใส่เกาลิงลำผู้บำเพ็ญทำเพียรสร้างพองเผ่าบารมี ได้เป็นสีสีมันเมืองสวรรค์คุ้มควงข้าจักย่อมาลาดวงอันประเสริฐ ทูบเทียนพร้อมลำเลิศยอดแตงเดาดาแยงแต่งคายออก ขันแปดย่อใส่เก่าขันหาเข้าวางเสียนเวียนคาบ เอิมลงภาพของขี่หายกำผู้สิง ย่อผู้กันลำยิงมาบักเขียวนิ่งคบสิ่งเพียบพร้อม ข้าถวยน้อมสกาวา
เขาบอกว่าใครที่ได้ชมการแสดงชุดนี้
โอภควา ยัมมราชาโน
ในการถวายครู
ท้าวเวสสุวรรณโน
ทรัพย์สินเงินทอง
มะละนังสุขัง
ลูกน้องบริวาร
อะหังสุวันโน
ข้าวปลาอาหาร
นะโมพุทธายะ
ให้หลังล้นเพิ่มพูน
ท้าวเวสสุวรรณโน
จงสำเร็จจงสำเร็จ
จาตุมหาราชิกา
จงสำเร็จด้วยเถิ
ยักขพันกา
น
ทัตถภูริโต เวสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
ผู้ที่เฝ้าขุมทรัพย์ ขุมสมบัติ แห่งสวรรค์ ผู้ที่เฝ้าคลังสมบัติแห่งเมืองมนุษย์ยักษ์คนทัน ยะจงมียะจงได้ยะจงสำเร็จด้วยเถิ
ธุสาธุโอสาธุ
น
ว่าขึ้น นะโมใส่มโนนอบน้อมพร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทอนอีสานทีมวิมานจาตุม มหา ราชิกายมราชา โน ดอกไม้หอมเอกายทองคำสักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยืนมาลายอถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณ
ขอสายญาณองค์พระท้าวเวสสุวรรณจงดลบันดาลให้ทุกท่านสำเร็จ
ขอยอดทำ
ดังเจตจำนงดังใจที่หวัง
ดอก
จงประทานทรัพย์สมบัติ
ขอยอด
ทรัพย์สินเงินทอง จงกับข้าพเจ้าด้วยเถิด
มา ดา โต แต้มเกสีบารมีคุ้มภัย
ขอพระองค์จงประทานทรัพย์สมบัติเศษเสี้ยวของพระองค์ ให้กับลูกศิษย์ของพระอาจารย์สุวิทย์ที่มาร่วมงาน
ดอกมาลา
ให้สำเร็จผลผลด้วยเถิ
เวียนดวงสวง
ด
สาธุสาธุ
ฤทธาโยธิน เวียนดวงสวงภพ ฤทธาโยธิน ขอสรรพสิ่งไทยล้วนว่าเป็น
สา ธุ
ที่น
สา ธุ
ำนำ
สา ธ
ตามเทียนทอง
ุ
น้องกายว่าทีพวานีนำโยซอย พวงคงคา
ขอให้องค์พ่อจงมาบังเกิดในบนพิธี
ทำจตุโลกาบารมีคุ้มเหลือ
มาแล้วชมเครื่องบายสี เครื่องสักการะบูชา บารมีบูชาศรัทธาบูชา ให้กับมวลมนุษย์ให้กับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์จงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรัพย์สินเงินทองลูกน้องบริวารข้าวปลาอาหารให้หลังล้นเพิ่มพูนจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จด้วยเถิด สาธุ ชุดต่อไปเตรียมตัวครับ ต้องกราบ ขอเข้ามาครูบาอาจารย์นะครับพระเถรานุเถระนะครับที่มารอ นะครับในการนะครับทักษิณานุปทาน ในพระพุทธอาจารย์นะครับ เราลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกท่านที่มาร่วมบุญ กับพระอาจารย์วันนี้ขอจงร่ำรวยร่ำรวยด้วยทรัพย์สินร่ำรวยด้วยสติปัญญาร่ำรวยด้วยบารมีอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยด้วยเถิด